โอ้ครับตอน วันนี้ เช้าครับตอนเช้า7:05ครับ เปิดเตาเรียบร้อย หลังจากทิ้งให้เย็น1 คืนครับ เมื่อวานผมมีงานไม่ได้ทำครับตอนนี้ วันนี้ว่าง ตอนนี้มีไม้ปากเตา พื้นเตาครับที่เผาจะใช้ไม้ตัวเล็กๆไว้อยู่ทางไหนวันนี้ผมทดลอง เปิดเตา ดูไม้ใหญ่อยู่ข้าง ก้นเตาครับ ดีหมดครับ เละบ้าง ไม้ใหญ่ครับ ใหญ่ ยาวนะครับมันหัก เละ สมบูรณ์แบบครับ มีเตา ตัวแรกที่ติด ข้างก้นเตานี่จะใส่ไม้ใหญ่ ท่อนใหญ่ มองไม่เห็น ท่อนใหญ่มากครับท่อนนี้ครับยาวครับยาวศอก แต่มันหัก เอาดูเตาอื่นนะครับ เตานี้เปิดจากข้างหลังเป็นเตาแรกตัวแรกที่ผมทำ ก้นเตาใส่ไม้ใหญ่ครับ ได้มา ตัวนี้ตัว เผาครั้งแรกเผาตัวเล็กเผาเป็นตัวที่หนึ่งนะ แต่ไม้มันใหญ่มากติด เกือบ6 โมงกว่าครับ ครับ คุณภาพดีมากครับถ่าน